ค่ะวันนี้เฮาก็อยู่กันที่แก่งสะพือนะคะอยู่หน้าห้างกล้วยทอดเบรกแตกนี่เขาแอปนะคะ
แอบ
กล้วยทอดเบรกแตกในตำนานค่ะ
จ้าของแท้
ของแท้ผู้ใดมาแก่งสะพือต้องมาแวะ เป็นอย่างมันจังเอิญกล้วยเบรกแตกพ่อ
ครับ กินแล้วหยุดบ่ได้
กินแล้วหยุดบ่ได้ก็เลยซื้อกล้วยเบรกแตก
จ้ะกล้วยหอมทอง
นี่อันนี้เป็นกล้วยหอม อันนี้กล้วยอบเนย อันนี้กล้วยอบน้ำผึ้งนี่กล้วยฉาบ บางอือบางอือหรือว่าฟักทองนะคะ
ฟักทอง อันนี้หอม
สามแถมหนึ่งค่ะ เอายังก็ได้เลือกได้เบิร์ดล่าเลยนี่หลายอย่างอันนี้
ปลารสอันนี้ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนนะจ๊ะเอาไปทอดกินกรอบๆแซ่บหลายเขียดทอดค่ะ ทอดกินกรอบๆนี่ นี่นี่เขียดเขียดเขียดมาปลานี่
นี่ปลาหลด
ปลาลดปลาลดตอนเป็นเด็กหน่อยค่ะดื้อๆแม่บอกว่าจะเสียเอาปีกปลาลดให้กินบ่แม่นปลาลดแบบนี้เด้อไม่แซ่ค่ะ
อันนี้ปลากระทิง
เปิดขายทุกวันนะจ๊ะสงกรานต์นี่นะคะ
ขายทุกวัน
ผู้ใดยังบ่มีหมองไปเล่นน้ำค่ะ เชิญชวนมาที่แก่งสะพือนะคะ
ไม่มีวันหยุด
มาเล่นน้ำแล้วเมื่อยๆนี่จ้ะมาซื้อขนมขบเคี้ยวอร่อยๆนะคะ ของบ้านเฮาไปกิน มาถึงพิบูลถ้าไม่มากินซาลาเปาถือว่ายังมาบ่ฮอดเด้อค่ะ มื้อนี้เฮามาฮอดอำเภอพิบูลแล้วค่ะนี่ ต้องมาร้านซาลาเปา เบิ่งหม้อเบิ่งหม้อขายดีปานใดหม้อสูงส่ำพี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันใกล้สิเบิดแล้ว นี่ ได้มาแล้วจ้ะซาลาเปาตัวนี้เป็นใส่หวานโอ้ยหอนๆเลย ใส่แบบเน้นๆ อืม อร่อยมาก รสชาติไม่เปลี่ยนแปลง ผู้ใดมาเที่ยวพิบูลอย่าลืมแวะมาลองกินซาลาเปาเบิ่งนะคะ มีหลายห้านแต่ว่าห้านนี่จะตั้งอยู่สี่แยกแก่งสะพือเลย วิธีสังเกตก็คือว่าหม้อหลายๆแบบนี้แหละค่ะเครื่องหลายๆแบบนี้สูงๆแบบนี้สูงพอโคตรดีค่ะขายเบิดนี้แต่ก็เพื่อนนอนค่ะ แล้วนี่ก็ร้านกาแฟปากเซนะคะ กาแฟเหนียวที่แซ่บที่สุดในพิบูลค่ะ ไม่ได้หวานแค่กาแฟนะจ๊ะเดี๋ยวจะกินให้ดูจ้า วันนี้เรากินชาเขียว อร่อยไหมคะ สุดยอดทำมาพิบูลมากินซาลาเปาแล้วบ่แล้ว กินกล้วยเบรกแตกแล้วบ่แล้ว มาพิบูลต้องมากินกาแฟปากเซ่นะคะ ชื่อว่ากาแฟปากเซแต่อยู่อำเภอพิบูลนะจ๊ะ อร่อยมากซาวห้าบาทเท่านั้นเอา ถุงใหญ่มาก ถุงใหญ่มาก เพียงซาวห้าบาทนะคะ ก็แซ่บได้ ชื่นใจมากค่ะ